มันจะร่วงลุกเป็นดอกเป็นดอกเลยใช่ไหมเออ
อ่า
เราก็เรียนรู้ของเราเองเราก็มองเอ้าทำไมมันร่วงเป็นกีบใครกีบมันอ๋อแสดงว่าเขาร่วงละไอ้ข้างบนมันติดอย่างเงี้ย
เออ
เราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้เข้าเรียนแต่เราก็ศึกษาด้วยตัวเองสังเกตด้วยตัวเอง
จ้ะ คือ หมายความว่ามันร่วงเป็นกลีบๆคือไอ้ดอกที่ว่าข้างนอกมันร่วงใช่ปะแต่ว่าลูกมันยังอยู่
ใช่ ใช่ ใช่ปกติเขาก็จะร่วงหมดเลย
เออ
ร่วงหมดทั้งดอกบานแล้วมันก็ไม่มีแต่นี่คือออกมาปุ๊บ
เออ
กลีบร่วงเฉพาะกลีบขาวแล้วก็เราก็มันทำให้เราแบบ สังเกตได้เด่นชัดเลยนะเราเดินไปเอ้ามันขาวอ้าวมันไม่ได้ร่วงทั้งดอกบานลงมาแต่มันเป็นแค่กลีบขาวเต็ม
เออเออเออ อืม
เออใช่มันดีจริงๆเออมันก็ยังอยู่อะไรเงี้ยมันไม่ร่วงนะ
เออเออเออ เออ
แต่ห้องเขาบอกว่าเขาทำไมร่วงกันเขาไม่มีกินกันนะเขาต้องซื้อของเรากิน
อืม อืมพี่ก็เลยได้กินมะนาวทั้งปี
แล้วก็พริกก็เหมือนกันพริกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
จ้ะ อ่าฮะ
แล้วก็ฉีดแล้ว แล้วก็ปีแรกมันก็สวยอยู่ปีที่แล้วมันก็สวยอยู่พอมาปีนี้ปุ๊บมันแรงเราคิดว่าตายมันไม่ตาย
จ้ะ
เออ แล้วเราก็มันก็เป็น เคยเห็นใบแก้วใบอะไรเงี้ยพริกมันจะเป็นมัน
จ้ะ จ้ะ
อันนี้อ่ะ
ใบแก้วนี่มันเป็นยังไงใบใสๆเหรอ
มันจะเป็นแบบลายๆเหลืองๆอะไรใบงิกใบงออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ่าอ่า
เราก็บอกอ้าวอยากเป็นก็เป็นไป
อืม
เราไม่สนไม่รักษาเรื่องใบเราไม่รู้จะรักษายังไง
อืม
ยามันแพงเราต้องซื้อยาเคยทำพริกเนาะ
อืม
ซื้อยาตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ย
อืม
ยากองมากเลยเราได้เงินทีนึง20,000 30,000ทำพริกแต่ก็ไปซื้อยาหมดเงินไม่เหลือเลย
อืม จ้ะ
พอมานี่แล้วปุ๊บเราก็เลย อ้าวอยากเป็นก็เป็นไปอยากจะเป็นโรคอะไรก็เป็นไปเราก็เอาออนซอนซันโวฉีด
อืม จ้ะ
ฉีดปุ๊บ อ่ะที่เป็นใบแก้วก็เป็นไปแต่พี่เขาก็ออกมาใหม่
อ่ะมันมีลูกมาเต็มเลยใช่ไหม
ได้ข่าวเดี๋ยวที่เขาชอบกันนะเนี่ยเขาสั่ง
เออ
เราก็โพสต์แล้วเขา
เออ
บอกว่าญาติเขาสั่ง
เออ
พริกเขาบอกว่า เอาแต่ของแต่งนะของคนอื่นไม่เอาปลอดสารพิษด้วยอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เขาก็ส่งแพ็คไปให้กันที่โลกพริกเรานี่เออดีนะได้เป็นดอก
เออ <laughs> ดีใจด้วยนะพี่
เมื่อวานนี้ก็ไปกรุงเทพ
เออ